วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลูกขอ
ลูกขอ
ยอกรธุลี
ยอกรธุลี
สิบมือ
สิบมือ
สิบนิ้ว
สิบนิ้ว
น้อมประนม
น้อมประนม
เหนือเสียนเก้า
เหนือเสียงเก้า
ลูกขอน้อมอัญเชิญ
ลูกขอน้อมอัญเชิญ
สมเด็จพ่อองค์พระปฐม
สมเด็จพ่อองค์พระปฐม
มาเป็นประธาน
มาเป็นประธาน
ในการถวายทานในครั้งนี้
ในการถวายทานในครั้งนี้
และพระพุทธเจ้า
และพระพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ด้วยเสียงเก้า
ด้วยเสียงเก้า
พร้อมพระธรรมและพระสงฆ์
พร้อมพระธรรมและพระสงฆ์
และพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
และพระเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
ลูกทั้งหมดนี้
ลูกทั้งหมดนี้
ขอน้อม
ขอน้อม
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
น้อมถวาย
น้อมถวาย
วัตถุทาน
วัตถุทาน
ไว้ใน
ไว้ใน
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
แก่พระพุทธศาสนา
แก่พระพุทธศาสนา
ขอให้ลูกทั้งหลาย
ขอให้ลูกทั้งหลาย
คิดประการสิ่งใด
คิดประการสิ่งใด
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
ทุกประการ
ทุกประการ
ขอให้ลูกทั้งหลาย
ขอให้ลูกทั้งหลาย
ได้มรรคสี
ได้มรรคสี่
ผลสี
ผลสี่
พระนิพพานหนึ่ง
พระนิพพานหนึ่ง
และน้อมส่งผลบุญ
และน้อมส่งผลบุญ
ถึงกายร่างจิตวิญญาณ
ถึงกายร่างจิตวิญญาณ
ที่ข้าพเจ้าได้อาศัยอยู่
ที่ข้าพเจ้าได้อาศัยอยู่
ได้สร้างบารมี
ได้สร้างบารมี
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้าเกณฑ์ชะตา
พ่อแม่ครูประชาอาจารย์
พ่อแม่ครูประชาอาจารย์
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
และปัจจุบันชาติ
และปัจจุบันชาติ
และน้อม
และน้อม
ส่งผลบุญ
ส่งผลบุญ
ถึงเทพเทวดานางฟ้า
ถึงเทพเทวดานางฟ้า
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
ตัวข้าพเจ้า
ตัวข้าพเจ้า
เทพเทวา
เทพเทวา
ทั้งสิบหกชั้นฟ้า
ทั้งสิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
ยมบาล
ยมบาล
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระแม่โพธิ์ศพ
พระแม่โพธิ์ศพ
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
พระพึงพระพาย
พระพึงพระพาย
ยมบาลเจ้าที่
ยมบาลเจ้าที่
บรรพบุรุษไทยทั้งหลาย
บรรพบุรุษไทยทั้งหลาย
ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย
ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่อยู่ทั่วสากลโลก
ที่อยู่ทั่วสากลโลก
ขอให้ร่วมอนุโมทนาบุญ
ขอให้ร่วมอนุโมทนาบุญ
กับข้าพเจ้า
กับข้าพเจ้า
และน้อมอุทิศบุญให้
และน้อมอุทิศบุญให้
บรรพบุรุษของข้าพเจ้า
บรรพบุรุษของข้าพเจ้า
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ทั้งลูกหลาน
ทั้งลูกหลาน
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
และน้อมอุทิศบุญให้
และน้อมอุทิศบุญให้
พ่อแม่ครูอาจารย์
พ่อแม่ครูอาจารย์
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
ณวัดป่าซับม่วง
ณวัดป่าซับม่วง
พ่อแม่ครูอาจารย์
พ่อแม่ครูอาจารย์
ทุกๆม
ทุกๆม
ณที่วัดป่านฤชา
ณที่วัดป่านฤชา
และน้อมอุทิศบุญให้
และน้อมอุทิศบุญให้
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
และปัจจุบันชาติ
และปัจจุบันชาติ
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านสุข
ถ้าท่านสุข
ขอให้สุข
ขอให้สุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
สำหรับเราท่านทั้งหลาย
สำหรับเราท่านทั้งหลาย
ที่ได้มาถวาย
ที่ได้มาถวาย
ทานในครั้งนี้
ทานในครั้งนี้
ขอได้อริยทรัพย์
ขอได้อริยทรัพย์
ทั้งภายนอกและภายใน
ทั้งภายนอกและภายใน
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ